สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปความรักค่ะ ของดวงทั่วไปก็คือการเงินการงานความรักค่ะ ของชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนานะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปูขอข้ามเดือนกุมภาพันธ์ไปนะคะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ตั้งแต่หลังปีใหม่มาปูก็มีปัญหา เรื่องของสุขภาพเนาะ แล้วก็การงาน แล้วก็มีการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ไป มันก็เลยทำให้ไม่มีเวลามาดูดวงให้พวกคุณ แล้วก็ขออนุญาตที่จะรวมคลิปความรักไว้กับ ไว้อยู่ในคลิปเดียวก่อนนะคะ แล้วถ้ามีเวลาปูก็จะทำแยกย่อยออกไปให้ สำหรับชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ปูมีความรู้สึกว่าจะมันจะเป็นเดือนที่ เดือนที่ดีอะ <laughs> ปูเปิดไพ่ให้คุณเสร็จแล้วปูก็มีความรู้สึกแบบไม่ทำนายได้ไหม ไพ่ถ้าไพ่จะขึ้นมาดีขนาดนี้ คือ ที่ผ่านมาชาวราศีมีนจะมีเรื่องของความกัดกลุ้มใจเนาะ มีความกัดกลุ้มใจ มีความกังวลใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก คือคุณจะมีเรื่องของการวิตกคิดมาก คิดมากจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คิดหยุมหยิม เก็บอย่างมาคิด แล้วก็อาจจะ ถ้าในที่ทำงานเราก็อาจจะไปได้เจอคนนินทาเราเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราอาจจะไปรับรู้ข่าวอะไรได้ยินอะไรมาที่ ที่มันทำให้เราเก็บมาคิดมาก ในเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ดวงชะตาของคุณอะ เปลี่ยนไปแล้วนะ มันจะเป็นเดือนที่คุณรู้จักปล่อยวาง คุณจะไม่เก็บทุกอย่างมาคิด คุณจะไม่ไปเสวนาหรือลงไปทะเลาะกับคนที่พูดจาไม่ดีกับคุณหรือพูดถึงคุณที่ไม่ดี คุณจะมีความรู้สึกแบบว่าทะเลาะกับพวกเขาไปมันก็ไม่มีประโยชน์ สู้แบบหันหน้าทำมาหากินดีกว่า คุณจะคิดแบบนี้ แล้วมันก็ทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จด้วย ถ้าคุณคิดแบบนี้ได้จริงๆ คือคุณได้ Wheel of Fortune ขึ้นมากับ Ten of Pentacles คือมันเป็นไพ่ของการที่คุณมีโอกาสอย่างมากค่ะในเรื่องของโชคลาภ ในเดือนนี้ค่ะ ชาวราศีมีนหลายๆคนนะคะ อาจจะได้รับเงินมรดก เงินตกเบิก เงินจากพินัยกรรม เงินจากที่ดินอสังหาริมทรัพย์ คือเป็น เป็นช่วงที่คุณไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเลย คือคุณจะมีความรู้สึกสบายอกสบายใจ มีเกณฑ์การที่แบบ ได้ไพ่สองถ้วยเข้ามาแล้ว คือเป็นไพ่ที่แบบว่า อะไรอะไรมันก็ดีไปหมด ผู้คนรอบข้างเจ้านายก็รักและเอ็นดูได้ทำงานที่เราถนัด มีความชอบนะคะ แล้วก็ผลงานออกมาเป็น เป็นที่น่าพอใจ มีชื่อเสียงขจรกระจาย คือเป็นเดือนที่ ที่ ที่ดีมากจริงๆ เนาะ การที่อนาคตได้ไพ่สองถ้วยเข้ามาประกบกับ เอ่อ Emperor หัวกลับเนี่ย Emperor หัวกลับเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ อือฮึอาจจะมีผู้ใหญ่ที่ที่เข้ามามีอิทธิพลใน ในความคิดในความรู้สึกของเราอ่ะเขาอาจจะเข้ามา จู้จี้จุกจิกกับเราก็ได้ทำใช้อำนาจกับเรา มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบหงุดหงิดบ้าง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้ ให้เราแบบทุกข์สักเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเรามีความสุขมากกว่า ตอนนี้เป็นในเดือนมีนาคมชาวราศีมีนหลายๆท่านเนี่ยก็จะแบบมีความสุขมากๆนะคะ มีความชื่นอกชื่นใจ รู้สึกว่าชีวิตนี้ดี ดีและสวยงาม Emperor อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะทำงานในองค์กรขนาดใหญ่ก็ได้ แต่ว่าวุ่นวาย อือหือ หรืออาจจะหมายถึงผู้บังคับบัญชาของคุณก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันพอดีว่าเขาตกอยู่ในตำแหน่งแบบ เขาตกอยู่ในตำแหน่งอนาคต ปุ๊กก็เลยกำลังคิดว่าจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือเปล่ากับการที่คุณจะเข้าไปเป็นคู่ partner ด้วย มันเป็นไพ่ของการที่ที่บ่งบอกว่าในเรื่องของการงานของคุณก็จะค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะมีการที่คุณอยากริเริ่มทำทำสิ่งในสิ่งที่คุณอยากทำ ในสิ่งที่เออ เขาเรียกว่างานฝีมือเหรอ หรืองานที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัว งานที่คุณแบบถนัด งานที่คุณรัก งานที่คุณชอบ แล้วอาจจะต้องมีการซื้อขายติดต่อกับต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ มันก็เลย แล้วดันขายดี แล้วที่สำคัญคืองานตรงที่คุณที่คิดจะทำตรงนี้เนี่ย เป็นงานที่ที่จะสร้างรากฐานให้กับคุณในอนาคตด้วยนะคะ อือฮึ เนาะ ใช่ เพราะว่าได้กันได้ไพ่ Judgment เข้ามา มันคือการที่แบบว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ดวงชะตาของคุณนะคะ คุณก็จะแบบ ได้ Wheel of Fortune กับ Judgment เข้ามาประกบกัน อยู่ข้างกันเลยอะ่ะ มันจะเป็นลักษณะของการที่ว่าโชคชะตากำลังจะหมุนคุณให้อยู่ถูกที่ถูกทาง โชคชะตาจะหมุนคุณให้อยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ มันที่ผ่านมาเวลาที่คุณเจอเรื่องอะไรแย่ๆ ที่รู้สึกเศร้าอ่ะ มันคือบททดสอบ แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปอะค่ะ โชคชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปในทางที่แบบว่า ที่ที่คุณสมควรอยู่ ที่ที่คุณสบายใจ ที่ที่คุณ สมควรจะได้รับ ในเรื่องของการเงินหลังจากที่คุณได้แบบไพ่ <laughs> ได้ไพ่สิบเหรียญเข้ามาเนี่ย มันเป็นไพ่ของการแบบมหาเศรษฐีละ เป็นไพ่ของแบบเศรษฐี เป็นไพ่ของการที่มีเงินเข้ามา แต่การได้ไพ่สี่ถ้วยเข้ามาเนี่ย มันก็เป็นลักษณะของการที่ว่าอย่าเพิ่งใจป่านะ อย่าเพิ่งใจป่าใจปั้ม อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงินเด็ดขาด เนาะ ได้ไพ่เจ็ด เจ็ดดาบเข้ามาเนี่ย พอคุณมีเงินปุ๊บมันจะมีคนเข้ามาขอยืมเงินคุณทันทีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่บอกมาเลยค่ะว่า งกเข้าไว้อย่าให้ยืมเด็ดขาดเพราะถ้าให้ยืมเมื่อไหร่คุณมีสิทธิ์ที่จะแบบ ชวดไม่ได้คืนขึ้นมาทันทีนะคะเพราะว่ามันเป็นไพ่ตำแหน่งที่แบบเป็นคำแนะนำคำเตือน ในไพ่แบบคนถือเหรียญสี่เหรียญหนีบไว้ทุก หนีบไว้ขนาดนี้ก็คือเขาบอกให้คุณงกไว้เถิดเพราะว่าอนาคตอ่ะจะมีคนเข้ามาแบบขโมยเงินคุณไปแน่ๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาอายุเยอะกว่าเราก็ได้หรือเป็นคนที่ เราให้ความเคารพย่ำเกรงในในตัวก็ได้นะคะที่จะเข้ามาแบบขอยืมเงินเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยไพ่ Emperor ในตำแหน่งเนี่ย ในตำแหน่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตอะปูมองว่าก็อาจจะไม่ใช่ตัวบุคคลแต่อาจจะเป็นสถานการณ์ก็ได้ค่ะว่าการที่คุณอาจจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับคนหมู่มากหรือว่าการที่คนต่างชาติก็ได้ นะคะหรือการซื้อขายติดต่อกันทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คุณแบบมีชื่อเสียงเหมือนกัน คุณมีโครงการริเริ่มที่จะทำแบบธุรกิจส่วนตัวของตัวเองหรือเปล่าหรือว่าการที่แบบคิดที่จะทำนู่นทำนี่ของตัวเองลงทุนของตัวเองอะเนาะแล้วคุณแบบจะประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นในตอนนี้ค่ะไม่ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะคืออะไรอะมันจะเป็นสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณสบายใจแล้วมันก็จะทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะคือ <laughs> ชาวราศีมีนในเดือนนี้ปูไม่รู้ปูจะแบบ พูดอะไรเยอะอะอืมพูดง่ายๆก็แค่แบบว่ารวยนะคะมีเงินเข้ามาเยอะแล้วก็อยากให้คนยืมเงินเท่านั้นเองแล้วหลังจากนี้ในเดือนนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณจะดีขึ้นดีขึ้นมากๆนะคะ ให้ระวังคนไม่จริงใจเข้ามานะคะได้ The Fool หัวกลับ เนี่ย The Fool หัวกลับกับเจ็ด ดาบเข้ามาเป็นคนที่ไม่จริงใจเขาอาจจะเข้ามาแบบ คบกับคุณเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือแบบเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเท่านั้นไม่ใช่คนที่จะเข้ามาแบบจริงใจกับคุณถ้ามีคนลักษณะนี้เข้ามาแบบขอยืมเงิน อะไรอย่างเงี้ยหรือ น่าจะเป็นเรื่องของยืมเงินแหละเพราะว่าลักษณะของการเงินของคุณเด่นมากๆอืมเขาน่าจะเข้ามาขอยืมเงินคุณหรือเข้ามาทำขอความช่วยเหลืออะไรจากคุณเนี่ยถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจให้ปฏิเสธไปนะคะเพราะว่าเขาไม่จริงใจอ่ะอืม ได้ไพ่เศรษฐินีขึ้นมาเป็นการตอกย้ำเลยว่าในเดือนนี้ยังไงซะคุณก็ต้องได้เงินถ้าคุณไม่ได้เงินจากการที่ เอ่อ อย่างที่ปูกล่าวมาคือเงินมรดกเงินตกเบิกหรือเงิน จากอาหารอสังหาริมทรัพย์อะไรเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่ามีคุณอาจจะไปกู้ยืมเงินก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ในทางกลับกันก็คือคุณมีเงินเยอะจนคุณแบบสามารถปล่อยกู้ได้ คือในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความมั่นคงทางด้านการเงินเยอะมากๆนะคะ สบายใจได้เลย ได้ไพ่ Queen of Dove <laughs> Queen of Dove Queen of Swords เข้ามานะคะ ก็หมายถึงว่าอยากให้คุณเด็ดขาดเข้มแข็งและมุ่งมั่นนะคะ เนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่แบบว่าคุณมีโครงการริเริ่มที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วอะแล้วคุณมุ่งมั่นมาก ไพ่บอกว่าขอให้คุณแค่มุ่งมั่นนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเป็นความสำเร็จที่แบบว่า ได้ทั้งชื่อเสียง ได้ทั้งลาภยศ ได้ทั้งแบบเขาเรียกว่าความมั่นคงในชีวิตอย่างเงี้ยได้เลยเนาะ แต่ว่าความมั่นคงความมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ที่แน่ๆ Wheel of Fortune กับไพ่แบบ Judgment มาเนี่ยคือแบบว่า มันกำชีวิตคุณหลังจากเนี้ยมันดีขึ้นแน่นอนจริงๆ ในเรื่องของความรักค่ะ เหมือนกันเลย <laughs> คือก่อนหน้านี้เนาะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเรามีความหึงหวงหรือเปล่ามีความกังวลใจในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะนะคะ มีความรู้สึกอึดอัดใจหรือคิดมากคิดวิตกกังวลคิดไปก่อน เออได้ยินอะไรมาหรือเขาพูดอะไรมาเราก็เก็บมาคิด แต่หลังจากนี้เนี่ย มันโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ มันมีโอกาสที่จะแบบคุณจะเริ่มมีการปล่อยวาง คุณจะมีความรู้สึกว่าแบบทะเลาะกันไปก็เท่านั้น หึงหวงไปก็เท่านั้น มัน มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย สู้แบบมาทำดีต่อกันดีกว่านะคะ แล้วมันก็จะทำให้แบบชีวิตรักของคุณมีความสุข คุณได้สิบ สิบเหรียญกับสองถ้วยเข้ามาเนี่ย มีโอกาสอย่างมากนะคะ ที่เขาจะแบบขอคุณแต่งงานเนาะ หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่า ความสุขที่คุณได้รับในตอนเนี้ย มันดีมากๆ เป็นความสบายอกความสบายใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปูอยากให้ระวังนิดหนึ่งว่าการได้ไพ่ Emperor หัวกลับเป็นลักษณะของการที่ ยึดติดในเรื่องของความคิดตัวเองมากเกินไป เราอาจจะมีการแบบว่าคิดว่าเขาจะต้องนอกใจเราแน่ๆ หรือคิดว่าเออการระแวงการไม่ไว้ใจในตัวเขาอย่างเงี้ยค่ะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความคิดที่ที่เรามั่นใจหรือเราคิดลบหรือการที่เอาแต่ใจอะไรตัวเองมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ในความสัมพันธ์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในเดือนนี้มันดีอะ <laughs> ปูก็แค่ว่าไพ่ตรงนี้อาจจะเป็นไพ่ของตัวแฟนคุณก็ได้เนาะ เป็นชาวต่างชาติที่เขาอาจจะดื้อดึงสักหน่อย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็รักคุณกลับมาแบบเอาเอาใจคุณเหมือนเดิมนั่นแหละ อาจจะได้ข้องเกี่ยวกับคนต่างชาตินะคะ ถ้าไม่คนต่างชาติก็คนที่แบบว่ามีอายุเยอะกว่าเรา คนที่ภูมิฐานมากกว่าเรา คนที่น่าเกรงขามมากกว่าเรา อาจจะเป็นคนที่แบบมีลูกน้องบริวารเยอะๆอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ อือฮึ ที่ผ่านมาที่มีปัญหายังไงในเดือนนี้มันก็จะถูกคลี่คลายลงนะคะ แล้วก็จะทำให้แบบว่า ได้ judgment น่ะ <laughs> ได้ judgment กับสองถ้วยเข้ามาด้วยอาสิบเหรียญอีกต่างหาก นี่คือแบบว่าเป็นไพ่ของความรักที่ที่ดีดีมากจริงๆ แล้วก็เป็นความรักที่จริงใจบริสุทธิ์นะคะ มีโอกาสที่ ที่จะเรียกว่าเป็นเนื้อคู่กันเลยก็ได้ หรือเป็นไพ่ที่แบบว่าเข้ามาบอกว่าเป็นแบบคู่สร้างคู่สมให้กัน แต่ทีเนี้ยพอมันมีเจ็ดดาบเข้ามา เป็นไพ่ของการที่แบบว่าแอบทำอะไรลับๆซ่อนๆ นะคะ อาจจะหมายถึงว่าการที่ที่ผ่านมาเนี่ย แล้วตกอยู่ในตำแหน่งแฟนคุณด้วยเนี่ย มันก็บ่งบอกเหมือนกันว่ามีโอกาสนะคะว่าแฟนคุณน่ะเขาอาจจะทำแอบทำอะไรลับหลังคุณอยู่ แต่คำว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณอยู่ในตอนนี้อาจจะเป็นลักษณะของการที่ มันยังไม่ใช่เรื่องมือที่สามนะ หรือมือที่สามวะแต่ตอนนี้ปูยังไม่เจอไพ่มือที่สามนะคะในเดือนมีนาคม น่าจะเป็นลักษณะของการที่ว่า เขาน่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้คุณแหละ เพียงแต่ว่า เขาไม่ได้บอกคุณ เท่านั้นเอง เขามีความลับอะ ความลับอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ ที่จะเซอร์ไพรส์คุณและทำให้คุณแบบ happy มากๆ ปูมองว่าอย่างนี้นะ ไม่ใช่เซอร์ไพรส์ที่ไม่ดีนะคะ คนโสดนะคะ ได้ไพ่ Geometry เข้ามา เอาละไพ่ออกมาขนาดนี้ ปูว่าในคนโสดในเดือนมีนาคม ชาวราศีมีนหลายๆท่านเนี่ย น่าจะได้เจอ ความรักคนที่คลิกแล้วนะคะ ได้ไพ่ Emperor เข้ามาเนาะ ตัวบุคคลเป็นไพ่ใบเดียวเลย ถ้าไม่ใช่คนต่างชาติต่างภาษา ไม่ใช่ที่คนที่น่าเกรงขาม คนที่แบบว่า เออ มีลูกน้องบริวารเยอะๆ เจ้าของกิจการ หรือคนในเครื่องแบบก็จะเป็นลักษณะการพบรักในอินเทอร์เน็ต การพบรักในเว็บหาคู่ หรือการที่ติดต่อสื่อสารกันผ่านโปรแกรมหาคู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เช่นกัน คุณก็อาจจะได้เจอคนที่แบบว่า เข้ามาแล้วคลิกเราอ่ะ อืม คลิกเรามาก รักเรามาก แล้วก็ เออ พร้อมที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ จะมีแรงดึงดูดต่อกันอย่างกระทันหัน อย่างมากมาย ไม่ใช่กระทันหันขอโทษค่ะ จะมีแรงดึงดูดต่อกัน แล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบว่า เนี่ยแหละคือความรักที่ที่คุณต้องการนะคะ ไพ่ประกบออกมาดีอีกแล้วนะคะ ได้ Wheel of Fortune ได้ The Hermit และ Judgment มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้ว่าถ้าแฟนของคุณไม่ใช่คนราศีกัน ก็จะเป็นคนที่มีอายุต่างกันค่อนข้างเยอะนะคะ ห้าปี หกปี สิบปี จะประมาณนี้ มันจะ เขาจะเข้ามาแล้วทำให้แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ Judgment ขึ้นมาถึงสองใบ จะฟันธงว่าเป็นเนื้อคู่ก็ได้ คู่ตุนางันก็ได้นะคะ ก็คือ ได้ Wheel of Fortune ขึ้นมาสองใบด้วย ปูมองว่า เป็นความรักที่ดีแหละ ในเดือนนี้ชาวราศีมีน คนที่โสดอยู่ก็มีโอกาสที่ที่จะได้เจอคู่แน่นอนนะคะ แต่ว่าก็อยากให้ลดทิฐิลดกำแพงของตัวเองลงเนาะ ในเรื่องของการวิตกกังวลการคิดมาก หรือการที่เรารู้สึกว่าแบบ เออ ยังไม่เชื่อใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้แบบลดลดความคิดมากลง แล้วก็ลองเปิดใจให้เขาดูนะคะ แต่การที่การได้ไพ่แบบเจ็ดดาบอยู่เนี่ย มันก็เป็นลักษณะของการแอบ แอบแอบ แต่คำว่าแอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็มารอ รอดูกันในเดือนต่อไปว่ามันจะแอบหมายถึงอะไร แต่มันเป็นการแอบที่ดี แอบซ่อนเขาอาจจะแบบคนที่มีคู่รักที่อยู่ทางไกล เขาก็อาจจะแอบมาเซอร์ไพรส์คุณอย่างเงี้ยก็ได้ หรือการที่แบบว่า เขาอาจจะชอบคุณอยู่ แต่เขาแบบทำเป็นเข้ม ทำเป็นเก๊กขรึม แอบชอบคุณไม่ได้บอกให้คุณรู้ แล้วคุณค่อยมารู้ทีหลังอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน คือลักษณะของเขาอะเป็น เป็นลักษณะของการแอบที่มีเซอร์ไพรส์นะคะ ไม่ใช่การแอบที่ไม่ดีนะคะ ทีนี้มาในของคนที่มีคู่ได้ไพ่ Deception นะคะ ไพ่ Deception มันหมายถึงการใส่หน้ากากเข้าหากันในความสัมพันธ์นี้ หืม แล้วได้ไพ่เจ็ดดาบเข้ามา ไพ่สี่เหรียญเข้ามา ไพ่ห้าดาบเข้ามา มันจะหมายถึงอะไรได้มั่ง ไพ่ขยายความได้ไพ่ Seven of Rods เข้ามานะคะ Two of Rods แล้วก็ The The Empress หัวกลับ Two of Rods หัวกลับ มันเป็นลักษณะของการที่ว่าจริงๆแล้วคุณสองคนนะคะ รักกันนะคะ แล้วก็มี มีความรักที่ดีต่อกัน มีความมั่นคงทางด้านครอบครัวต่อกัน แต่ทีเนี้ยลึกๆเนี่ยในใจอะค่ะ คุณ คุณรู้สึกไม่สบายใจ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความเข้าใจ เรื่องของภาษา เรื่องของทัศนคติ หรือเรื่องของการที่เขาเอาแต่ใจมากเกินไปเข้ามาเป็นอุปสรรค มันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกท้อมากๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การที่ได้ไพ่แบบ Seven of Rods เนี่ยคือมันเป็นไพ่ของนักสู้นะ คือต่อให้เจออุปสรรคปัญหาแค่ไหนเข้ามาเนี่ย คุณก็ยังที่อยากพยา- พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงเนี้ยให้มันอยู่ต่อไป เพราะฉะนั้น Deception ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ปูมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของความไม่จริงใจหรอก แต่เป็นลักษณะของการที่ คุณพยายามทั้งๆที่มันมีปัญหาอะไรมากมายในความสัมพันธ์น่ะ แต่ว่าด้วยความรักที่คุณสองคนมีต่อกันอยู่ มันทำให้คุณเลือกที่จะแบบ เออ แซงว่ามองไม่เห็นปัญหา แซงว่า เออ ฉันไม่รับรู้อะไรละกัน แล้วก็พยายามที่จะแบบว่า ใส่หน้ากาก ทำแต่เรื่องดีๆเข้าหากันเพื่อที่จะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไป Reception ที่เกิดขึ้นปูคิดว่าน่าจะเป็นการใส่หน้ากากเพื่อที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มันอยู่รอดนะคะ เพราะยังไงเสียเนี่ยการที่คุณได้ไพ่แบบ สิบเหรียญเข้ามาเป็นไพ่ของครอบครัวเนาะ ครอบครัวเข้ามาสองถ้วยเข้ามา Judgment เข้ามา มันยังบอกว่ายังไงซะสี่เหรียญด้วย คือยังไงซะคุณก็ยังหวงครอบครัวของคุณ หวงคนของคุณ แล้วก็รักคนของคุณมากๆ พร้อมที่จะแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันมันไปได้นะคะ สรุปสั้นๆเลยสำหรับชาวราศีมีน ในเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะ ดีมากๆ ขอแค่ให้ลดความวิตกกังวล ความคิดมากลง ลดทิฐิลงนะคะ มันก็จะทำให้ชีวิตของคุณในเดือนนี้ผ่านไปได้อย่างแน่นอนและดีมากๆด้วย ดีจนปูแบบอิจฉา <laughs> นะคะ แล้วก็ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปเนาะ มันก็อาจจะตรงกับบางคน ไม่ตรงกับบางคน ปูก็อยากให้ฟังกันสนุกสนุกขำๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ แล้วถ้าปูว่างปูก็จะเข้ามาตอบให้ ส่วนใครที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้นะคะ ที่ poochiona เนาะ มีค่าครูนะคะ ค่าครูปูก็แจ้งลงไปในที่แบบ description ใต้คลิปอยู่แล้ว ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ